ครับหลังเราจากเราปั้นเป็นก้อนๆนะครับมาแล้วก็พักแป้งมา 20 นาทีนะครับมาเรามาทำต่อเลยนะครับเห็นไหม เรามาเปิดดูนะครับเห็นไหมเห็นไหม มันก็จะเป็นอย่างนี้นะเราก็ทำเอาก้อนแรกมาเลยนะครับเห็นไหมก้อนแรก เอาก้อนแรกมาทำให้ไหมเนี่ย เอาส่วนที่มันเกลี้ยงๆเอาไว้ข้างล่างได้ไงไหม ทีนี้ก็เอา ไม้กลมๆเนี่ยก็เรียกว่าลูกกลิ้งนะเห็นไหมเนี่ยก็ มาโอเคแล้วก็เห็นไหม ทำให้มันเป็นยาวๆนิดๆเราก็แค่นี้เลยมาเอาแค่นี้เลยมาเนี่ยยาวๆขนาดนี้เห็นไหม ก็ไม่เท่าไหร่แล้วมาทีนี้เราก็กลิ้งเป็นกลมๆนะครับมาเอาแบบง่ายๆนะครับมาเนี่ย คือรูปมันมีหลายแบบนะครับท่านจะไปทำแบบไหนก็ได้นะมาเนี่ยนะ อันนี้เป็นวิธีง่ายที่สุดนะครับไอ้มาเนี่ย เห็นไหมเห็นยังฮะเอากลิ้งๆอย่างนี้นะครับกลิ้งๆให้เป็น กลิ้งๆนะครับไอ้มา <laughs> ง่ายๆไหมโอเคนะครับกลิ้งพอประมาณแค่ สัก2 คืบเลยไหมสัก2 คืบไปไหมได้2 คืบเลยไหม ได้2 คืบเลยท่านก็เอาอย่างนี้แล้วไงมาเนี่ยเห็นไหมทำเป็นรูปตัวยูเนี่ยเห็นไหมฮะเสร็จแล้วก็ ม้วนนะครับม้วน ม้วนมัดมัดเชือกม้วนม้วน ม้วนม้วนเห็นไหมแล้วก็ทำเห็นไหมม้วน ได้เลยไหมถ้าจะให้มันสวยนะครับบางนี้ก็ได้ไหมอันนี้ไหมได้แล้วนะครับ ได้รู้แล้วนะครับไหมท่านก็เอาไปใส่ในถาดนะครับมาที่ท่านเตรียมไว้เห็นไหม ถาดท่านก็รองด้วยกระดาษไขนะครับเห็นไหมเห็นไหม ก็เอามาใส่ตรงนี้นะครับ16 ลูกเห็นไหมได้ทั้ง16 ลูกเต็มเนี่ยเห็นไหม โอเคนะครับเห็นไหมลูกที่1ได้ไปแล้วนะครับ ลูกที่2ลูกที่2นะครับเห็นไหม ก็เอาไม้นวดแค่ประมาณนะครับมาทีนี้เราจะเห็นไหม เห็นไหมไอ้ปั้นไอ้กลิ้งให้มันเป็นไอ้กลมๆนี่ก่อนนะแล้วก็เอามือ คลึงมือคลึง ให้มันยาวออกไปประมาณ2 คืบนะครับเห็นไหมได้2 คืบแล้วปั๊บก็ท่านก็ เอามาม้วนนะครับม้วนเป็นวงกลมเนี่ยไหมเห็นไหม เอามาม้วนนะครับมาม้วนมัดนะม้วนมัดเห็นไหม ท่านจะขึ้นรูปแบบไหนก็ได้นะครับมันไม่ แน่ไหมได้แล้วได้เลยไหม นะ <laughs> ได้อะไรมาท่านก็ทำเป็นอย่างนี้มาก็ให้มันสวยงาม เสร็จแล้วก็เอาไปใส่ในถาดแล้วก็แม่นะถาดที่เราเตรียมไว้มาโอเคนะครับมา แน่นๆหน่อยก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันจะดันกันขึ้นมานะครับก็สุดแล้วแต่ท่านนะครับมาโอเคได้สองลูกแล้วใช่ไหม โอเคนะครับมาก็ ทำไปเรื่อยๆนะครับมา เอาจนหมดนะครับโอเคนะมาก็16ก้อนเราจะทำแบบนี้เลยมาโอเค นวดไปนิดหน่อยแล้วก็ทีนี้ก็เอามาเป็น คลึงนะครับมาคลึง คลึงให้มันความยาวประมาณ2 คืบ2 คืบเสร็จแล้วก็โอเคนะเห็นไหม จะม้วนละม้วนให้เป็นไอ้มัดเชือกมัดเชือก เห็นไหม มัดนี้เข้าลงไปแล้วก็เอาอันนี้ยัดเข้าไปแล้วก็ยัดไปข้างล่างนี่มาโอเคได้ไหม เสร็จแล้วก็เห็นไหม ปั้นตรงนี้ไปแล้วก็ให้ปั้นมันเป็นอยู่ด้วยกันนี่ไหมเนี่ยแม่ได้แล้วนะ เดี๋ยวมันไปพองอัน ไปพองในถาดนี่เองนะครับเห็นไหมก็เดี๋ยวเราลองพักอีกแล้วครับพักอีกนะฮะโอเคนะครับ จัดให้มันแน่นๆหน่อยนะครับมันจะได้นี่อีกลูกนึงมา4 ลูกนะครับแม่ แถวละ4มันก็ได้เป็น16นะครับเห็นไหมโอเคนะครับทำไปเรื่อยๆนะครับ <laughs> ท่านจะขึ้นรูปแบบไหนก็ได้นะครับเป็นเรื่องของท่านนะครับก็เอาได้ทั้งนั้นแหละครับ มันมีวิธีขึ้นหลายแบบนะ <laughs> ไอ้ขนมปังเนี่ยมันโอ้ ศาสตร์การขึ้นไอ้ลูกขนมปังมันมีเยอะนะครับฮะอันนี้แบบง่ายที่สุดนะครับ เนี่ยม้วนม้วนคลึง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 เห็นไหม คลึงให้ได้ประมาณ2 นิ้วนะครับไม่มาได้2 นิ้วแล้วก็เห็นไหมปั้นละปั้นเป็นรูป เห็นไหมปั้นเป็นรูปแล้วครับเห็นไหม ปั้นเป็นรูปกลมๆแล้วก็ มาบีบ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 ตรงปลายเนี่ยให้มันสนิทกันได้แล้วก็ปั้น ให้มันเป็นทรงไอ้นี่ไหมเห็นไหมได้แล้วไหมเนี่ยเห็นไหม ได้แล้วนะครับเห็นไหมใส่ ถาดนะครับใส่ถาด มันจะเบียดกันหน่อยก็ช่างมันเถอะนะครับเห็นไหมเดี๋ยวมัน อันนี้เบียดกันไม่เป็นไรนะครับเบียดกันอยู่ในนี่นะโอเคนะครับได้4 ลูกแล้วเห็นไหม <laughs> เหลืออีกสามแถวนะครับโอเคนะครับ ทำไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวท่านจะได้เห็นนะครับ โอเคนะครับ ท่านทำไปเรื่อยๆมันจะชำนาญไปเองนะครับเห็นไหมอันเนี้ยมือทั้งสองข้างก็ ปั่นคลึงไปเรื่อยๆนะปั่นคลึง ให้มันยาวประมาณ2 คืบมันก็ได้แล้วแล้วก็ เห็นไหมทำเป็นรูปตัวโยก่อนแล้วก็ม้วนม้วนม้วน ม้วนมัดนะครับม้วนมัดโอเคนะครับ เมื่อมัดเรียบร้อยแล้วก็เอาบีบบีบบีบที่หัวนี่ไงมาบีบที่หัวให้มันสนิทกันนี่มาแล้วก็ ตะล่อมตะล่อมตะล่อมให้มันเป็นกลมๆนะเห็นไหมให้มันอยู่ตรงนี้เห็นไหม ให้มันตะล่อมตะล่อมตะล่อมให้มัน เล็กๆหน่อยก็มาแล้วเสร็จแล้วก็มาวางไว้ในถาดนี้นะ มันสี่แถวก็ท่านก็ เบียดเบียดลงไปนะครับเบียดเบียดลงไปโอเคนะครับ ลูกที่ 6แล้วโอเคนะครับ เอาไม้แค่คลึงไปนิดหน่อยนะครับมาคลึงให้มันยาวนิดหน่อยแล้วเสร็จแล้วเราก็เอา ฝั่งยาวเนี่ยมาม้วนม้วนนะครับม้วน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 ให้แม่ม้วนเสร็จแล้วเราก็เอามือทั้งสองข้างคลึงนะครับคลึงให้มันยาวประมาณ2 คืบนะครับประมาณนะครับความโดยประมาณนะฮะเมื่อยาวแล้วเรียบร้อยแล้วก็เอาเห็นไหมทำเป็นรูปตัวยูก่อนนะครับ เสร็จแล้วเอาฝั่งขวานี่ม้วนเข้าไปม้วนเข้าไปข้างล่างนี่ได้ไหมม้วนขึ้นมาไหมเห็นไหม เอาเส้นนี้ไหมม้วนซุกเข้าไปข้างล่างข้างในนี่ไหมซุกเข้าไปข้างในนี่ เสร็จแล้วก็เอามามัดกันตรงนี้ไหมมัดกันตรงไอ้ปลายเนี่ยมัดเสร็จแล้วท่านก็คลึง คลึงคลึงคลึงบีบให้มันเล็กๆนะครับเห็นไหมเห็นไหมให้มันจะได้เข้าไอ้ในถาดได้ไหม เมื่อคลึงเข้ามาเนี่ยขนาดนี้แล้วท่านก็เอาไปวางไว้ในถาดได้ไหมถาดที่ท่านเตรียมไว้รองกระดาษไขอย่างดีนะก็ไหมโอเคนะก็ไหม เห็นไหมได้ไป6 ลูกแล้ว <laughs> ครับอันนี้เป็นวิธีขึ้น ขึ้นรูปแบบอัน แบบง่ายๆนะครับแบบง่ายๆมันมีอีกหลายวิธีนะครับ <laughs> ขึ้นรูปไอ้ขนมปังเนี่ยมีเยอะนะครับ แบบไส้นั้นก็ขึ้นไปอีกแบบนึงก็มาก็แล้วแต่นะครับ ท่านก็ไปศึกษาได้ใน YouTube นะครับ โอเคได้ไหมเนี่ยจะได้สองเห็นไหมเอาแค่2 คืบนะครับ2 คืบเห็นไหม2 คืบได้แล้วก็เห็นไหม ลากมาให้มันเป็นรูปตัวยูนี่ก่อนแล้วก็ ม้วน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 เห็นไหมม้วนม้วนม้วนเอานี่ม้วนเข้าไปซุกเข้าไปข้างในนี่เห็นไหม แล้วก็มัดกันนะครับมัดกันนะมัดกันที่ปลายตรงนี้เห็นไหมมัดเสร็จแล้วแล้วก็ ท่านก็ตะล่อมตะล่อมให้มัน เล็กๆหน่อยแล้วก็เพื่อมันจะได้ใส่ในถาดได้ไหมเนี่ยเสร็จแล้วก็มา เอามาใส่ในถาดนี่นะก็เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมโอเคนะครับเห็นไหม เอาไปเบียดเบียดกันในถาดเนี่ยเดี๋ยวมันจะดันกันเองนะมันจะดันกันพองขึ้นมาเองนะครับ โอเคนะครับได้ไป7 ลูกแล้ว โอเคแล้วก็เห็นไหมเห็นไหมอันนี้ คลึงให้มันยาวนิดหน่อยนะครับยาวนิดหน่อยไหมยาวนิดหน่อยไม่ต้องยาวมากนะไหม แล้วก็ม้วนนะครับม้วน ม้วนม้วนม้วนนะม้วนเสร็จแล้วแล้วก็เอา มือทั้งสองข้างคลึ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 งไปคลึงมาเนี่ยเพื่อให้มันได้ ความยาวประมาณ2 คืบนะครับประมาณ2 คืบได้แล้วได้เรียบร้อยแล้วก็ทำเป็นรูปตัวยูเห็นไหมเนี่ยทำตัวยูดูก็ มัดนะครับมัดม้วนม้วนทำไมเป็นอะไรเนี่ยแน่มัดไหมมัดเชือกอะมัดเชือก เห็นไหมมาเห็นไหมแล้วก็เอาปลายมา บีบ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 ปลายให้มันติดกันเห็นไหมแล้วก็ บีบบีบให้มันเล็กๆหน่อยใช่ไหมโอเคนะครับให้มันเล็กๆหน่อย มันจะได้ลงล็อกเห็นไหมเนี่ยลงล็อกของมันเห็นไหมเนี่ยเอาใส่ในล็อกให้ได้นะเสร็จแล้วมันจะ เราพักแป้งแล้วมันจะบานขึ้นมาอีกทีนะครับโอเคได้ไหมเอาทำจนหมดได้8ละ8ละเห็นไหมเหลืออีก8นะครับโอเคนะครับ อาจจะทำให้ดูให้หมดเลยครับโอเค ท่านจะต้องไม่ต้องมาสงสัยนะครับโอเคนะครับ เนี่ย ม้วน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 มาแล้วก็เอามือคลึงนะครับมือคลึง คลึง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 ให้มันได้ประมาณ2 คืบ เมื่อมันได้2 คืบเรียบร้อยแล้วก็ ลากมาทำเป็นตัวยูอย่างนี้นะครับเห็นไหมแล้วก็ม้วนนะครับม้วน ม้วนเห็นไหมม้วนม้วนเข้ามานี่ม้วนเข้ามาตรงนี้เห็นไหมแต่เอาอีกเส้นหนึ่งม้วนเข้าไปยัดเข้าไปข้างในนี่เห็นไหมแล้วก็มามัดกันตรงนี้เห็นไหมบีบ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 ปลายนี่เห็นไหม อันที่เหลือก็ตะล่อมตะล่อมให้มันเล็กๆหน่อยเห็นไหม เมื่อมันเล็กๆเรียบร้อยแล้วท่านก็เอาไปใส่ในถาดที่เราเตรียมไว้ <laughs> เนี่ยเอาให้ได้4 แถวนะครับเสร็จแล้วท่านจะทำเป็นรูปไหนแล้วก็อันนี้4 แถวโอเคได้ อันนี้ขึ้นแถวที่3แล้ว โอเคนะครับไอ้มา ลูกต่อไป เกือบเสร็จแล้วก็ได้ครึ่งกว่าละได้ครึ่งกว่าแล้วเห็นไหมโอเคนะครับเห็นไหม เนี่ยม้วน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 เป็นทองม้วนนะครับม้วนม้วนแล้วก็คลึงครับคลึง <laughs> ม้วนแล้วก็คลึง เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดแล้วก็เนี่ยโอเคได้ไหมได้แล้วประมาณ2 คืบนะครับ ทำเป็นรูปตัวยู ม้วนนะครับม้วน ม้วน อันนี้ก็ม้วนเข้ามายัดมาอยู่ตรงกลางนี่แล้วก็เอาปลายนี่มาบีบกันนี่เห็นไหม เพื่อมันติดกันสนิทนี่ไหมอะไรแล้วก็ตะล่อมตะล่อมให้มัน เห็นไหมให้มันชิดๆกันใช่ไหมมันก็จะได้เล็กหน่อยนะเพื่อมันใส่ในถาดนี่จะได้ไม่ได้เปลืองพื้นที่นะครับให้มันพองไปขึ้นไปข้างบนนะครับเห็นไหมโอเคนะครับไหม โอเคนะครับเนี่ยนั่นแหละได้10ละเหลืออีก6นะครับโอเคนะครับ ต่อไป โอเคนะครับ มันไม่ยากนะครับขึ้นรูปนะท่านจะเอาแบบรูปไหนก็แล้วแต่นะครับ เห็นไหม ได้มาแปลงทำรีดยาวๆนิดๆหน่อยๆนี่แล้วก็ม้วนๆนะครับม้วน ม้วนมันได้ขนาดนี้เราก็คลึงนะครับเอามือคลึงสองข้างเนี่ยคลึงไปคลึงมาจนให้มัน ยาวประมาณ 2 คืบนะครับประมาณ2 คืบใช่ไหม2 คืบแล้วก็ ทำเป็นรูปตัวยูก่อนใช่ไหมเสร็จแล้วก็ม้วนขาฝั่งขวานี่มา ซุกมาลอดมาทางฝั่งซ้ายเนี่ยเอาเส้นเหลือที่เหลือนั่นก็มุดไปตรงกลางนี่เห็นไหม โผล่มาตรงนี้เราก็เอาไปมัดกับไอ้เนี่ยปลายเส้นแรกเนี่ยมาแล้วเสร็จแล้วก็โอเคตะล่อมตะล่อมให้มันเป็น กลมๆหน่อยนะเห็นไหมตะล่อมเป็นกลมๆหน่อยครับไม่โอเคแล้ว <laughs> เสร็จแล้วก็เอาไปวางในถาดนะครับวางในถาด วางในถาดนะโอเคแล้วก็ไหมวางในถาดมันก็จะเป็นอย่างนี้นะไหมโอเคนะครับไหมอ๋อเกือบละเกือบเสร็จแล้วนะครับ ลูกเกือบเหลืออีก5 ลูกนะครับเห็นไหม อันนี้เป็นวิธีขึ้นรูปนะครับ <laughs> มันมีหลายอย่างนะครับขึ้นรูปไอ้ขนมปังเนี่ยมีเยอะแยะนะครับ ท่านจะเอาไปขึ้นรูปเป็นแบบใส่ในโลบก็ได้นะครับใส่ในโลบเพื่อแบบนั้นก็ขึ้นไปอีกแบบนึงก็วางเป็นก้อนๆอะไรเนี่ยอะไรอันได้ไหม อันนี้เรา จุดประสงค์เราจะกินเป็นทีละอันทีละอันนะครับเห็นไหมเนี่ยมันเป็นยี่ไหม ทำเป็นรูปตัวยูเห็นไหมแล้วก็ม้วนนะครับม้วน เห็นไหมเสร็จแล้วก็จับยัดอีกเส้นหนึ่งยัดเข้าไปตรงกลางนี่แม่ มันได้เรียบร้อยแล้วก็บีบบีบปลายมันเรียบร้อยแล้วก็ตะล่อมตะล่อมมันเล็กๆหน่อยแม่ได้ไหม ได้เล็กๆเลยไหมเล็กๆแล้วก็เอามาใส่ตรงถาดนี่นะก็เห็นไหม เนี่ยตรงถาดนี่มาอันนี้เห็นไหมมัน เริ่มแน่นแล้ว <laughs> โอเคนะไหมเดี๋ยวมันจะเบียดกันขึ้นไปเองนะครับคนแล้วแต่นะครับมันจะเบียดขึ้นไปเอง เหลืออีก4 ลูกสุดท้ายนะครับโอเคแล้ว เนี่ยโอเคนะโฮลวีตอันนี้โฮลวีตนะครับโฮลวีตมันม่วงนะครับ <laughs> โฮลวีตมันม่วง <laughs> สูตร homemade นะครับ โดยประมาณการนะครับไม่มีสูตรแน่นอนนะครับ ใช้ความรู้สึกเอาเองนะยาวประมาณ2 คืบแล้วก็มาแล้วก็ทำเป็นรูปตัวโยอย่างเงี้ยแล้วก็ม้วนนะครับม้วน ม้วนมัดเชือกครับม้วนมัดเชือกใช่ไหมแล้วก็เอานี้ม้วนเข้าไปอยู่ตรงกลางนี่ไหมโอเคนะเห็นไหมแล้วก็มัดปลายนะครับมัดปลายเสร็จแล้วก็ ตะล่อมให้มันเล็กๆหน่อยนะครับเห็นไหมเห็นไหม ตะล่อมให้มันเล็กๆหน่อยครับเห็นไหม เสร็จแล้วก็เอามาใส่ถาดใช่ไหมอันนี้แถวสุดท้ายแล้วนะครับเลยเห็นไหม ก็เอามายัดใส่ตรง นี้เลยมาเดี๋ยวมันจะ เบียดขึ้นมาเองนะครับมันจะดันขึ้นมาเองก็เห็นเหลืออีก3 ลูกนะครับ เนี่ยเกือบเสร็จละเกือบเสร็จละ โอ้โห มันไม่เป็นไรแล้วก็มันเป็นยังไงก็ไม่ได้ไม่เป็นไรโอเค รูปทรงมันเดี๋ยวมันโดนลูกกลิ้งมันก็อันนั้นเป็นหมดใช่ไหมกลิ้ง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 ไม่ แล้วก็กลิ้งเป็นกลมๆใช่ไหมโอเคนะครับไหม ได้แล้วนะได้แล้วประมาณสองคืบนะครับเห็นไหมทำเป็นรูปตัวยูม้วนม้วนเห็นไหม อันนี้การขึ้นรูปแบบง่ายๆนะครับแล้วก็สวยงามด้วยเห็นไหม <laughs> บีบปลายนะครับบีบปลาย บีบปลายแล้วก็ตะล่อมนะครับตะล่อม ตะล่อมให้มัน ให้มันอยู่ในทรงหน่อยโอเคนะเห็นไหมได้แล้ว ได้เสร็จแล้วก็เอาไปใส่ในถาดแล้วก็ใส่ในถาดเนี่ย เอาไปยัดอยู่ในที่ว่างๆนี่ก็โอเคนะครับไหม เดี๋ยวมันจะเบียดเสียดกันขึ้นไปเองเลยมาก็ล้วนแต่นะให้มาโอเค เหลืออีก2ลูกสุดท้ายนะครับ โอเคนะครับ ไม่ต้องพิถีพิถันอะไรมากนะครับ <laughs> เนี่ยการขึ้นลูกเห็นไหม โอเคแล้วเอามือคลึงนะครับคลึง เสร็จแล้วแล้วก็โอเคได้ไหมคลึงเรียบร้อยแล้วก็ เห็นไหมทำเป็นรูปตัวยูก่อนแล้วก็ม้วนก็ม้วน นี่เห็นไหม ท่านก็คงจะม้วนเป็นแล้วนะครับเห็นไหมดูให้ตั้ง16ลูกเห็นไหมเนี่ย แล้วก็มามัดปลายนี่แล้วก็คลึงเห็นไหมคลึงให้มันน้อยเล็กๆหน่อยนะโอเคไอ้ช่องที่มันจะลงเนี่ยมันเล็กแล้วเห็นไหมมันเล็กแล้วเห็นไหม มันเหลือเล็กแล้วเห็นไหมเนี่ยช่องมันคลึงเนี่ยมาก็เบียดกันเข้าไปแล้วก็มาเดี๋ยวมัน เบียดกันขึ้นมาเองแล้วก็ไม่เป็นไรนะมันก็คือ โฮลวีตนั่นแหละมันก้อนไหนก็แบ่ง เห็นไหมหมดแล้วนะครับหมดแล้วเห็นไหมก้อนสุดท้ายแล้ว โอเคนะก้อนสุดท้ายแล้วครับ เนี่ย ม้วนม้วนม้วนแล้วก็คลึงม้วนแล้วก็คลึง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  คลึงคลึงคลึงให้มันยาว ประมาณ2 คืบประมาณนะโดยประมาณ เมื่อมันได้ขนาดนี้แล้วก็โอเคแล้วก็เห็นไหม ก็ทำเป็นรูปตัวยูก่อนเห็นไหม เสร็จแล้วก็เอาอันขวาเนี่ย เนี่ยลากเข้ามาม้วนเข้าไปข้างล่างนี่ก็ขึ้นมานี่เห็นไหมเห็นไหม อันเหลืออีกเส้นหนึ่งแล้วก็เอายัดเข้าไปตรงกลางนี่ไหมเนี่ยยัดไปตรงกลางนี่ไหมแล้วก็ โผล่มาข้างล่างนี่ก็เอามาเชื่อมกันตรงนี้เห็นไหมบีบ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  เมื่อมันเชื่อมกันเรียบร้อยแล้วก็ตะล่อมฮะ ตะล่อมให้มันเล็กๆหน่อยเพราะว่ามันรูตรงนี้มันเล็กละ <laughs> เห็นไหม เห็นไหมเล็กๆอะไรมันจะบีบไม่ลงเลยมาโอเคได้ไหมก็เอาไปยัดไว้ตรงรูนี่ไม่ได้ได้ไหม ได้แล้วนะครับเห็นไหมอัน ได้แล้วนายมาแล้ว ได้แล้วไหม เนี่ย ได้ละ 16 อันนะครับ ทีนี้เราก็ตัดไอ้เศษๆ นี้ออกเสียนะครับ ไอ้เศษไอ้เนี่ย แล้วก็เอาพลาสติกคลุมนะครับ แล้วก็พักไว้ 1 ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยว แล้วหลังจาก 1 ชั่วโมงเราจะทาด้วยไอ้ไข่แดงที่เราขโมยไว้นะ ไหนมา เอาไข่แดงผสมนมนิดๆ หน่อยๆ นะครับ ใส่นิดหน่อยนะครับ แล้วก็เอามาทา ทา ทาก่อนเข้าอบนะครับ เห็นไหมครับ ถึงเวลานั้นก็จะทาหน้าไข่นั้นจะเปิดมาให้ดูอีกทีนะครับ เห็นไหม เอาขั้นตอนนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับ เอาไปพักแป้งก่อนนะ 1 ชั่วโมงนะครับ